สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็อยู่กับเทป Hello Neighbor ของ T_047 นะคะ ซึ่งเทปอันเนี้ยพลอย pre ไปตั้งแต่ช่วงเดือนที่ 11 นะคะ แต่ว่ามันมีปัญหาเรื่องของ ตัวเทปคาสเซ็ตนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นเทปคาสเซ็ตเนาะที่เรา pre มา คือจริงๆอ่ะเขาเปิดขายหลายหลายแบบนะคะ มีทั้ง CD มีเทปคาสเซ็ตแล้วก็มีตัวไวนิลค่ะ ทีนี้เนื่องจากที่ปลายปีที่แล้วอะค่ะ มีการกำหนดจะส่ง 45 วันหลังปิดรับใช่ไหมคะ แต่ว่ามันมีสาเหตุที่ต้องเลื่อนค่ะ เพราะว่าเรื่องของผู้ผลิตนิดนึงค่ะทำให้เทปตัวนี้พลอยได้รับช้านิดนึงเนาะ แต่ว่าวันนี้ก็จะมารีวิวตามที่ได้ สัญญากันไว้เนาะ ก็เรามารู้จักเจ้าตัวนี้กันก่อน เจ้าเทปตัวนี้นะคะ เปิด pre-order ในวันที่ 10 เดือน 11 ถึง 22 เดือน 11 ค่ะ อันนี้เป็นของ T_047 Hello Neighbor นะคะ เป็นอัลบั้มเต็มชุดที่ 2 นะคะ ซึ่งบันทึกความรู้สึกผ่านธรรมชาติบอกเล่าโดย 9 บทเพลง เพื่อนบ้านทั้ง 9 วงและ 9 แนวเพลงนะคะ ต้องเข้าใจก่อนว่า เพจของเขาชื่อบ้านข้างๆนะคะ ส่วนคนที่มา collab กับเขานะคะ ก็จะเรียกว่าเพื่อนบ้านนะคะ หรือใครใครก็ตามนะคะ ที่แบบว่า เป็นเหมือนกับ คนที่เข้าไปพูดคุยด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นเพื่อนบ้านหมดเลยนะคะ ในนี้จะมีทั้งหมด 9 เพลงค่ะ มีหลังคา ซึ่ง feat กับ Abandon House ค่ะ แม่กำปอง feat กับเขียนไขและวานิชนะคะ เพื่อนๆคงรู้จักกันดี Magic Hour feat กับ Plastic Plastic ค่ะ แค่บรรยากาศ feat กับ Anatomy Rabbit ค่ะ ดาวดวงน้อย feat กับ Amy The Bottom Blues ดินแดนแห่งสายลม feat กับพี่ชีวินคณะขวัญใจนะคะ และจากกันวันฝนตก feat กับพี่พัทสวิตเอนโลค่ะ สุริยุปราคา feat กับพี่ฮิวโก้นะคะ และก่อนนอน feat กับพี่เจ้าเย็นติดค่ะ เดี๋ยวเราจะมา unbox เลยนะคะ แกะได้ไหมนะ มาแล้ว เรามาดูตัวเทปกันก่อนนะคะ จริงๆตอนแรกนะคะ มันจะต้องเป็นเทปสีขาวนะคะ แต่ว่าด้วยความที่มีปัญหาเรื่องของทางผู้ผลิตนะคะ ก็เลยมีการแจ้งเปลี่ยนแปลงว่าตัวเทปอาจจะเป็นสีใสหรือสีดำนะคะ แต่ของเราได้เป็นสีใสมานะคะ จึงไม่แน่ใจว่ามีสีดำหรือเปล่านะคะ เพราะว่าของพลอยเนี่ยได้สีใสมานะคะ ก็มาดูใกล้ๆกันนะคะ side A จะเป็นเพลงหลังคา แม่กำปอง Magic Hour แดนบรรยากาศ ดาวดวงน้อยค่ะ ส่วน side B จะมีดินแดนแห่งสายลมจากกันวันฝนตก สุริยุปราคา แล้วก็ก่อนนอนนะคะ ตัวเทปเนี่ย ได้ทำสกรีนลายเป็นลายใบไม้นะคะ สวยมากเลย ส่วนตัวกล่อง ก็มี ปกที่สามารถกางออกได้นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็จะมีบอกเพลงอยู่ฝั่งนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเพลงค่ะ ว่า feat กับใครบ้าง แล้วก็มีเนื้อเพลงอะไรบ้างนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาเปิดฟังกันนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ ต้นม้วนจะนานหน่อยค่ะ
วันใดที่ใจร้อน กลับมานอนในบ้านหลังเก่า
อันนี้เป็นเพลงหลังคานะคะเป็นเพลงแรกของ หน้า A นะคะ
ที่ที่มีเรา ยังมีเงาความฝัน ไม่มีสายทานที่เย็นช่ำไม่มีสายลมจากฟ้า แต่จะเป็นหลังคาให้ทุกเวลาที่เธอเหนื่อยล้า
ก็
ฉันไม่ใช่บ้านหลังใหญ่
จะบอกว่า
มีอะไรให้พัก
วงT_047นะคะ เป็นวงที่สร้างแรงบันดาลใจหลายๆอย่างให้กับพลอยนะคะ แล้วก็ เป็นวงที่พลอยฟังมา สักพักแล้วค่ะ นานนานแล้วค่ะ ก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ ให้ลองไปฟังดูนะคะ เพลงเขาดีจริงๆค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
แต่จะเป็นหลังคาให้ทุกเวลาที่เธอเหนื่อยล้า